คุณผู้ชมครับนอกจากพื้นที่ภาคกลางและภาคอีสานที่ได้รายงานไปนะครับที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมถ้าไปดูภาคเหนือตอนนี้หลายจังหวัดก็ยังคงประสบปัญหาน้ำท่วมกันอยู่ครับโดยที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกน้ำจากจังหวัดสุโขทัยก็เข้าท่วมชุมชนบางแห่งแล้วครับ น้ำในแม่น้ำยมที่ไหลจากจังหวัดสุโขทัยเริ่มเอ่อล้นตลิ่งท่วมชุมชนคุ้มแม่ย่าบ้านวังกลุ่มหมู่สิบห้าตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกทำให้ชาวบ้านครับต้องขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูง นายชำนาญชูเที่ยงผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลกระบุว่าน้ำในแม่น้ำยมที่จุดวัดน้ำ วาย หกสิบสี่ อำเภอบางระกำอยู่ที่ เจ็ดเมตรห้าสิบหกเซนติเมตรสูงกว่าตลิ่ง หนึ่งเมตรสิบหกเซนติเมตรครับและคาดว่าจะเพิ่มสูงอีกประมาณ หนึ่งเมตรภายใน ห้า วันข้างหน้าจึงขอให้ชาวบ้านริมแม่น้ำยมเตรียมความพร้อมรับมือกันด้วยนะครับ ส่วนที่จังหวัดตากครับเจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนชาวบ้านครับหลังจากฝนตกหนักทำให้ถนนสายบ้านตากแม่ระมาดถูกกัดเซาะเสียหายหลายจุดครับรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้ก็ขอให้เปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นแทนนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเข้าไปซ่อมแซม ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินทางไปมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในชุมชนต่างๆบริเวณศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ศาลเจ้าแม่ทับทิมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โดยนายจุรินทร์ก็กำชับผู้ประกอบการครับว่าห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าซึ่งก็เป็นการซ้ำเติมผู้เดือดร้อน หากตรวจพบก็จะถูกดำเนินคดีครับ ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็รายงานนะครับว่าลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนก็ทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนน้อยลงนะครับ